เปิดทรัพย์สิน เจ็ดสิบ ล้านแม่ตั๊กป๋าเบียร์โดนยึดเกลี้ยง รถหรูเพียบ บุคคลบ้านแม่ตั๊กป๋าเบียร์ยึดทรัพย์สินเกลี้ยงพร้อมรถหรูรวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท คาดว่ายังมีอีกเพียบทั้งที่บ้านและร้านทอง ยึดทรัพย์แม่ตั๊กป๋าเบียร์พร้อมรถหรูรวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท คืบหน้าล่าสุด สาม ตุลาคม หกสิบเจ็ด ตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค นำหมายค้นศาลอาญามีนบุรีเข้าตรวจค้นจำนวน สอง จุดดังนี้ หนึ่ง บ้านแม่ตั๊กป๋าเบียร์ในซอยรามอินทรา หกสิบห้า แยก สองถึงสี่ แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร สอง บริษัท เค ทู เอ็น โก จำกัด และบริษัทขายทุกอย่าง บายป๋าเบียร์จำกัด ถนนหทัยราษฎร์ แขวงบางชัน เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ตรวจยึดทรัพย์สินจำนวนหลายรายการ รวมทรัพย์สินมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทดังนี้ หนึ่ง รถยนต์ยี่ห้อปอร์เช่ สีส้มจำนวน หนึ่ง คัน สอง รถยนต์ยี่ห้อ เอ็ม ซี ราเรน สีส้มจำนวน หนึ่ง คัน สาม รถยนต์ยี่ห้อเล็กซัสสีดำจำนวน หนึ่ง คัน สี่ รถยนต์ ที อาร์ Transformer สีเหลืองดำจำนวน หนึ่ง คัน ห้า รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นอัลพาร์ดสีขาวจำนวน หนึ่ง คัน หก อายัดบัญชีเงินฝากและทรัพย์สินรายการอื่นๆ พฤติการในการตรวจค้นยึดทรัพย์สินตั๊กกรกนกเบียร์การพล สืบเนื่องจากกรณีมีผู้เสียหายหลายคนได้เข้าพบพนักงานสอบสวน กกหนึ่ง บกปคบ เพื่อแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับ บจก เค ทู เอ็น โก ห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น โดยมีนายการพลหรือป๋าเบียร์กรรมการผู้มีอำนาจ กับพวกหลังผู้เสียหายหลายคนเป็นลูกค้าที่ซื้อทองรูปพรรณพร้อมของแถมผ่านการไลฟ์สดในสื่อสังคมออนไลน์ พร้อมมีการอ้างว่าทองที่ขายดังกล่าวเป็นทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อได้รับสินค้าแล้วทองเหล่านั้นไม่ตรงกับที่โฆษณาไว้ และยังเป็นทองที่ไม่ได้คุณภาพอีกด้วย ทำให้ได้รับความเสียหาย ต่อมาพนักงานสอบสวน กกหนึ่ง บกปคบ ได้รวบรวมพยานหลักฐาน และได้ยื่นคำร้องขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหา ก่อนจะสามารถจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมา พร้อมนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนไปแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุด สาม ตุลาคม หกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจ กกหนึ่ง บกปคบ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้นำหมายค้นศาลอาญามีนบุรีเข้าตรวจค้นจำนวน สอง จุด พร้อมกับทำการตรวจยึดทรัพย์สินจำนวนหลายรายการตามบัญชีของกลางข้างต้น รวมทรัพย์สินมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท โดยมีการปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปง ตรวจยึดไว้เพื่อการตรวจสอบว่าทรัพย์สินดังกล่าวข้างต้น เป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องหรือได้มาเกี่ยวกับการกระทำความผิดของผู้ต้องหาหรือไม่